สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ หมอก็จะมาแชร์ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเห็บกัน ไหนๆช่วงนี้เห็บมันก็ระบาดนะ ไปทั่วอยู่แล้วนะคะ คือเรื่องของเห็บอ่ะมันจะระบาดในช่วงเนี้ย ช่วงที่มีฝนตกนะคะ มีอากาศร้อนชื้นเนี่ยสลับกันอะไรแบบเนี้ย ช่วงเนี้ยเห็บจะแตกตัวแตกรังแบบน้องหมาเนี่ยคือแบบกระจุยอ่ะ คือเห็บเยอะเต็มตัวไปหมดเลย ทีนี้เห็บอ่ะมันสำคัญแล้วมันน่ากลัวยังไง เออ เห็บนะคะ มันเป็นสาเหตุของพยาธิในเม็ดเลือด อืมซึ่งหลายๆคนบางทีอาจจะเข้าใจสับสนกับพยาธิหนอนหัวใจนะ พยาธิหนอนหัวใจเกิดจากยุง พยาธิในเม็ดเลือดนะเกิดจากเห็บนะคะ ทีนี้ ไอ้โรคพยาธิในเม็ดเลือดเนี่ยนะคะ คือพาหะของโรคนี้โดยตรงเลยก็คือเห็บ อืม จริงๆอ่ะเป็นได้ทั้งหมาทั้งแมว แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวหมอเน้นเป็นน้องหมาก่อนละกันเนาะ เออสำหรับอาการของโรคนี้นะคะ โรคของพยาธิในเม็ดเลือดนะคะ อาการเนี่ยถ้าเรามองจากภายนอกนะ น้องก็จะซึม เบื่ออาหารนะ มีไข้สูง ไม่มีแรงเลย มีภาวะเลือดออกได้ด้วยนะคะ ซึ่งหลักๆแล้วอ่ะ เจ้าของอ่ะก็จะพาน้องหมามาด้วย มาด้วยป่วยอาการประมาณ เวลา น้องเวลาน้องหมาเข้ามาเนี่ย หมอเนี่ยก็จะทำการตรวจทั่วไปก่อนนะ วัดไข้ ฟังเสียงปอด เสียงหัวใจ ดูสีเยื่อเมือกที่เหงือกและลิ้นนะคะ แล้วก็หารอยโรคต่างๆ อาจจะดูเปิดใต้ท้องดูซิว่าเออแบบน้องเนี่ยมีจ้ำเลือดมีอะไรอยู่ใต้ท้องไหม ดูตัวรอบๆไปว่ามีเห็บหรือเปล่า พร้อมกับ สัมภาษณ์เจ้าของว่าเออเคยป้องกันเห็บไหม กินยาป้องกันเห็บล่าสุดไปเมื่อไหร่ หรือว่าฉีดยาล่าสุดไปเมื่อไหร่อย่างเงี้ยนะคะเออ สุดท้ายพอหมอตรวจนู่นนี่นั่นเสร็จ ตรวจจากภายนอกเสร็จนะคะ เอ่อ หมอก็จะทำการเจาะเลือดตรวจนะ จริงๆแล้วอ่ะหมอที่ทำงานมานานๆอ่ะเออเขาก็จะมีความรู้หรือว่ามีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่แล้วแหละนะคะ มันมีเขาเรียกว่าเป็นข้อสันนิษฐานอยู่แล้วว่าเออน้องอาจจะเป็นโรคพยาธิในเม็ดเลือดก็ได้ แต่ทำไมเราจะต้องตรวจเลือด ก็เพราะว่าเราเป็นนักวิทยาศาสตร์เป็นคุณหมอเนาะ เราก็จะต้องตรวจเลือดเพื่อนะคะเช็คชัวร์ เช็คชัวร์ว่าเป็นจริงไหมนะ เป็นจริงไหม เป็น อยู่ในขั้นไหน นะ จะเป็นพยาธิในเม็ดเลือดชนิดไหน นะ แล้วก็พวกตับพวกไตตอนนี้คือเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะคะ เอ่อ เราจะได้รักษาทำการรักษาถูกทาง อ่ะ ทีนี้พอหลังจากเราอ่ะเจาะเลือดไปแล้ว อืม ทีนี้หมอก็จะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ ผลเลือดแล้วกัน นะคะ คือ เวลาเราเจาะเลือดไปแล้วเนี่ยเราก็จะพบว่าระบบเลือดของของของน้องหมาเนี่ยเขาอะผิดปกติไปนะคะอันดับแรกเลยเกล็ดเลือดจะต่ำก่อนเลย คือเกล็ดเลือดเนี่ยนะที่หน้าที่ของมันก็คือทำให้เลือดแข็งตัว เออทำให้เลือดแข็งตัวเวลาแบบมีเลือดออกเนี่ยมันก็จะเพิ่มจำนวนขึ้นมาทำให้เลือดอ่ะมันหยุดไหลอันนี้คือหน้าที่ของมัน แต่ทีนี้เวลาน้องหมาเป็นพยาธิในเม็ดเลือดเกล็ดเลือดจะต่ำพอเกล็ดเลือดต่ำน้องก็อาจจะแสดงอาการเลือดออกได้ถ่ายเป็นเลือดฉี่เป็นเลือดอ้วกเป็นเลือดเลือดกำเดาไหลมีจ้ำเลือดใต้ท้องหรือบางตัวไม่แสดงอาการนะบางทีมันอาจจะออกภายในก็ได้นะซึ่งมันไม่ได้แสดงอาการออกมานะคะอ่ะทีนี้พอเกล็ดเลือดต่ำสิ่งที่ตามมาก็คือเม็ดเลือดอ่ะเม็ดเลือดแดงอ่ะจะจางอืมนะคะซึ่ง มันเป็นไปได้สองกรณีว่าเม็ดเลือดแดงหรือว่า อาร์ บี ซี หรือว่า Red Blood Cell เนี่ยนะคะมันจะต่ำหรือไม่ต่ำก็ได้จาก ประสบการณ์หมอที่หมอเจอนะถ้าตัวไหนเนี่ยเจ้าของรู้ไวพามารักษาไวเวลาเราเจาะเลือดมาเนี่ยเกล็ดเลือดต่ำ นะแต่เลือดจะยังไม่ค่อยจางเออยกเว้นว่าน้องมีภาวะเลือดออกนะ อ่าแต่ถ้าเกิดว่าเจ้าของพามาช้าคือแบบว่าบางทีมีการให้ยงให้ยารักษาอะไรไปเองอะไรอย่างเงี้ยคือเกล็ดเลือดต่ำแล้วก็เลือดจะมีภาวะโลหิตจางตามมาด้วยเออทีนี้ อีกอันนึงที่มันจะมาคู่ๆกันอีกอันนึงนะคะก็คือน้องมีภาวะค่าตับสูงมันเป็นไปได้อยู่แล้วเวลาระบบเลือดอะไรอย่างเงี้ยไม่ปกติตับเขาก็จะเริ่มทำงานหนัก แล้วก็ค่าตับมันก็จะสูงเพิ่มขึ้นมานะคะบางตัวเนี่ยค่าไตสูงเพิ่มขึ้นได้ตามมาด้วยนะเออเพราะว่าหนึ่งก็คือช่วงที่ป่วยอ่ะคือเจ้าของปล่อยระยะเวลาเนิ่นนานเกินไปเขาเริ่มไม่กินน้ำเอ่อพอไม่กินน้ำร่างกายก็ไตมันก็ทำงานหนักอย่างเงี้ยประกอบกับระบบเลือดก็มีปัญหาอะไรเงี้ยคือรวนไปกันหมดเลยอ่ะอันเนี้ยคือคือผลเลือดที่เวลาเราอ่านมาซึ่งอันเนี้ยมันจะมีคำถามของลูกค้านะคะของเจ้าของสัตว์หลายทีหลายหลายครั้งที่หมอเจอคือบางทีเนี่ยการตรวจเลือดเนี่ยบางทีเราอาจจะส่งแลบแลบตรวจอะไรเงี้ยเราก็แลบอ่ะเขาอ่ะจะเขียนว่า blood parasite แล้วเขียนว่า not found not found ไม่เจอไม่ได้แปลว่าไม่เป็นนะคะเพียงแต่ว่าบางทีเนี่ยเราสุ่มตรวจเจาะเลือดออกมาเนี่ยแค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ซีซี แค่นั้นเองอะทีนี้เวลาสุ่มตรวจเลือดออกสุ่มเลือดออกมาแล้วเนี่ยคือมันแค่ไม่ได้ไม่มีตัวติดมาในเลือดหลอดนั้นอะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่เจอนะคะแต่ทีเนี้ยเราก็อ่านจากค่าเลือดอะไรต่างๆอ่ะร่วมด้วยเออ อ่ะทีนี้สำหรับการรักษาเออรักษาทำยังไงอ่าการรักษาเนี่ยก็คือ หนึ่งเลยก็คือให้ยาปฏิชีวนะนะคะ ให้ยาปฏิชีวนะ ให้ยาบำรุงเกล็ดเลือด ให้ยาบำรุงเลือดนะ อาจจะให้ยากระตุ้นกระตุ้นภูมิร่วมด้วยนะคะ ให้ยาลดปวดลดไข้อะไรแบบเนี้ย เออ มันก็จะเป็นประมาณนี้ หรือบางตัวแบบเลวร้ายมาก คือเป็นเยอะมากก็อาจจะต้องถึงขั้นแบบไปให้เลือดกันเลยก็มีนะคะ เออ ซึ่งมันก็จะมีค่าใช้จ่ายที่ตามมาอีก ทีนี้ สุดท้ายแล้วหมอที่หมอจะบอกก็คือ คือการป้องกันโรคนี้ที่ดีที่สุดก็คือการป้องกันเห็บ อืม แต่การป้องกันเห็บไม่ได้ป้องกันโรคนี้นะคะ โรคนี้ไม่มียาป้องกัน คือโรคพยาธิในเม็ดเลือดเนี่ยไม่มียา ไม่มียาป้องกันตัวโรค แต่การป้องกันโรคนี้ที่ดีที่สุดก็คือการป้องกันเห็บ ทำยังไงก็ได้ ให้เห็บอ่ะ เขาขึ้นตัวน้อยที่สุดหรือไม่ขึ้นเลยนะคะ ก็คือการป้องกันเห็บตามรอบแบบสม่ำเสมอ ไม่ว่าคุณจะฉีดจะกินจะหยอดอะไรก็แล้วแต่ ทำตามรอบทำแบบสม่ำเสมอ แล้วคุณก็จะ ไม่พบเห็บบนตัวเขาเลยนะคะ แต่ว่าถึงแม้ว่าบางทีเราเราป้องกันอย่างดีอะ <laughs> บางทีมันก็เป็นได้ เพราะว่าบางทีเนี่ยถึงเราป้องกันดีแต่เผอิญแล้วว่าเราไปอยู่ในจุดที่ว่ามันมีเห็บแล้วเห็บนั้นมันมีเชื้อพอดีอะเออ คือก่อนที่เห็บมันจะตายอะ เพราะว่ากินกินกินเลือดที่มียาเข้าไปอ่ะมันบางทีมันก็ปล่อยเชื้อไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือทำให้ดีที่สุดก็คือการป้องกันเห็บแบบสม่ำเสมอค่ะ